นะครับเหมือนที่เรารู้กันมานะครับเวรกรรมมีจริงนะครับงานนี้นะครับจำเลยกับลูกนะครับอยู่คนละฝั่งนะครับเห็นไหมล่ะจำเลยกับลูกของจำเลยนะครับอยู่คนละฝั่ง นะครับเออเราจะได้วัดผลกันวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับเออว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับมันเวรกรรมจริงๆนะ นะครับเวรกรรมมีจริงนะ อ่าพรากเด็กทีนี้เด็กนะครับก็จะมาทำร้ายตัวเอง นะครับเนี่ยนะนะครับสนับสนุนให้คนด่าพ่อด่าแม่นะครับท้ายสุดแล้วนะครับเห็นไหมแล้วทีนี้นะครับไม่ต้องรอให้ลูกโตนะครับลูกเล็กๆตัวนี้แหละจะทำลายพ่อแม่ให้ย่อยยับไปเลย นะครับลูกเล็กๆคนนี้แหละนะครับถามว่านะครับเอออ่านะครับหนูไปฟังลุงมงคลมาค่ะเขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่อยู่หนูจะได้เป็นอิสระนะครับหนูจะอยู่กับพี่มดค่ะนะครับเห็นไหมพี่มดจะดูแลนะครับนะเออพี่มดอ่ะแล้วลุงอ่าลุงเน้งนะครับลุงเน้งก็จะขับรถให้หนู อย่างนี้นะครับนั่นนะครับเออพาหนูไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะครับนะ เอ้ยลุงมงคลนะครับอย่าบ้าตายนะครับคนขัตติยานะครับนะงานนี้สนุกนะครับสนุกแน่นะครับนะนะครับช่องมดเขาวางแผนไว้หมดแล้ว นะครับวางแผนไว้หมดแล้วแล้วก็ช่องมดก็จะกล่อมนะ นี่ นะครับเออนะครับหนูทั้งสองคนนะ นะครับพูดความจริงไปเลย นะครับพูดความจริงไปเลยเดี๋ยวถ้าพ่อถ้าแม่ไม่อยู่นี่นะนะครับหนูก็จะได้สบายเดี๋ยวอยู่กับพี่มดเนาะเออนะครับอยู่กับพี่มดพี่มดก็จะพาไปส่งเลยถ้าอยู่กับพ่ออยู่แม่เนี่ยไม่ได้เล่นเกมนะ เดี๋ยวถ้าออกมาเนี่ยก็วิ่นะ ถ้าหลุดนั้นนี่ต้องพูดไปตามความจริงนะนะครับนู่นนะครับไปฮ่องกงแล้วเราก็จะได้ไปเที่ยวกัน อย่างนี้นะครับนะงานนี้หนาวเลยนะมึงเอ้ยน่าจะใช่นะนะครับนะลุงคะถ้าไม่ไหวก็บรรทมเถอะค่ะนะครับกุ้งคำปุ่นนะครับว่า นะครับหนูมองสายตาลุงออกค่ะเหนื่อยเหม็นหนูนะครับนะครับไอ้มงคลเอ้ยนะครับฟังไปนำนะครับง่วงไปนำนะครับมันจะเที่ยงคืนแล้วนะครับนะนะครับวันนี้นะครับไปชมไปดูมานะครับสามร้อยกว่าช่องนะลุงมงคล นะครับเอาอย่างใดดีกันแน่นะครับแยกย้ายกันดีกว่านะครับไม่รบกวนนะครับ เอฟ ซี แล้วนะครับสามชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ก็เลยนะครับเลทมาตั้งนานแล้วนะครับนะนะครับก็คุยกันสนุกสนุกนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับเพราะจำเลยนะครับจะได้ปะทะกับนะครับลูกของตัวเอง นะครับวันที่หนึ่งที่สองนี้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมมารับดูมาให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะเราก็จะได้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับสายๆหน่อยนะครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามลุงมงคลก็ช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย นะครับเวลาลุงมงคลนะครับขึ้นไลฟ์ก็จะได้กิ่งกระดิ่งนะกระลิ่งกระลิ่งนะครับนะเออนะครับออโต้ลาดพร้าวร้อยหนึ่งหัวใจสามดวงขอบคุณมากนะครับว่าคุณพรณภานะครับมาห้าห้าห้าขอบคุณมากค่ะนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับนะเดี๋ยวจ่ายเด้อนะครับสวัสดีนะครับคุณกัลยากุ้งคำปุ้น แน่ฝนลงเม็ดนะครับนะฝนลงเม็ดบางๆนะครับปกแปกปกแปกปกแปกเห็นเส้นตกลงมาแล้ว นะครับนะนี่นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับนะนะครับพายุนะครับทางภาคเหนือด้วยนะครับทางอ่านะครับอ่าภาคเหนือหลายจังหวัดนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับเราก็นะครับขอส่งกำลังใจให้สู้ๆกันทุกคนนะครับตั้งแต่แม่สายนะครับนะเชียงใหม่เชียงรายลงมานะครับนะนะครับนะก็อ่าอ่าก็ขอแสดงความนะครับให้สู้นะครับขอขอแสดงเป็นกำลังใจนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้นะครับกับภัยธรรมชาตินะครับลูกคนโตน่าจะอายนะครับอายสินะครับไม่อายได้ยังไงนะครับเด้ออายที่เพราะมันรู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า นะครับเออตั้งแต่ไปให้การมานะครับตั้งแต่ครั้งแรกนะนะครับจนถึงมันเดี๋ยวนั้นนะไม่กล้าสู้หน้าพ่อหน้าแม่ไม่กล้าสู้นะครับเพราะพูดความจริงไปแล้ว นะครับเออพูดความจริงไปแล้วนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเวร นะครับเวรกรรมนะครับเวรนะครับเวรกรรมที่นะครับทำกับพ่อกับแม่ไว้ นะครับเออ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะเดี๋ยวนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ